ข้อดีข้อเสียของมันนะฮะถ้าเราออกแน่นอนว่า ข้อดีก็คือว่าเราก็จะรู้สึกสบายใจถ้าคนไข้ไม่ชอบนะฮะหรือว่า ถ้าเกิดว่าเรามีโรคอย่างอื่นที่มันแทรกซ้อนขึ้นมาเช่นมีมะเร็งเต้านมนะฮะหรือหน้าอกแข็งนะฮะการเอาออกการเลาะพังผืดอันนี้มาช่วยได้แน่นอนอยู่แล้วอันนี้คือข้อดีของมันนะฮะส่วนข้อเสียก็คือถ้าเราเอาถุงซิลิโคนออกโดยที่ เนื้อเต้านมเราเกิดการขยายแล้วนะฮะคนไข้ที่ใส่เสริมหน้าอกนะฮะด้วยถุงซิลิโคนมาเป็นเวลานานนะฮะหรือว่าใส่ด้วยขนาดใหญ่เนี่ยแน่นอนนะฮะตัวเนื้อตัวเต้านมตัวผิวหนังเราจะมีการยืดขยายออกนะครับค่อนข้างมากนะฮะเมื่อเวลาผ่านไปการยืดขยายของผิวหนังนั้นมันจะถาวรนะดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอาซิลิโคนออกมีโอกาสนะฮะที่จะเกิดหน้าอกหย่อนคล้อยมากขึ้นหรือว่าหน้าอกแฟบไปแล้วก็เขาเรียกว่าเกิดการ drooping นะฮะเกิดการ ptosis คือการหย่อนคล้อยหรือว่าถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือแฟบลงนะฮะคล้ายๆถุงนะฮะคล้ายๆถุงที่พอเอาน้ำออกมันก็จะแฟบแล้วก็เป็นหลอนๆได้อันนี้คือข้อเสียของมันคือเรื่องของ cosmetic นะฮะอาจจะไม่ได้ดีมากถ้าเกิดเอาออกนะครับ ดังนั้นก็ถ้าให้หมอแนะนำนะครับควรจะมาตรวจกับหมอก่อนนะฮะตรวจวิเคราะห์ก่อนว่าเราอยากเอาออกเพราะอะไรนะแล้วปัญหานั้นเนี่ยมันสามารถแก้ได้ด้วยการเอาซิลิโคนออกหรือไม่นะครับถ้ามันไม่ได้มีปัญหามากนะครับหมอก็จะไม่ได้แนะนำให้เอาถุงซิลิโคนออกนะครับเพราะว่าถุงซิลิโคนนั้นไม่ได้มีอันตรายอะไรกับร่างกายเรานะครับสามารถอยู่กับเราได้ตลอดชีวิตอยู่แล้วนะครับ